มีน้องๆถามมาเยอะเลยนะคะว่าตัวอึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันควรจะออกเสียงยังไง หรือเรามีหลักการจำอย่างไรนะคะอันดับแรกให้เราเข้าใจก่อนนะคะว่าตัวอึ้นเนี่ยเป็นตัวสะกดหนึ่งเดียวในภาษาญี่ปุ่นที่สามารถออกเสียงเป็นตัวสะกดได้ถึง 3 ตัวนะคะ ก็คือมอม้านอหนูแล้วก็งองูนะคะ คราวนี้ปัญหาของพวกเราคือบางทีเราจะไม่รู้ว่า เอ๊ะเวลามันอยู่ตรงเนี้ยมันออกเสียงมอม้านอหนูหรืององูกันแน่นะคะ วันนี้ให้จำหลักการของเซตะอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือให้เราลองออกเสียงทั้ง 3 เสียงเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะเป็นคำที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เราจะมาออกเสียงตัวอึ้นซึ่งตัวอึ้นเนี่ยมันอยู่กลางพยางค์ใช่ไหมเราจะมาลองออกเสียงดูค่ะว่า ถ้ามันเป็นนอหนูงองูมอม้าเนี่ยมันจะออกเสียงยังไงนะคะเริ่มจากมอม้าก่อนค่ะ มะบวกมอม้าจะเป็นมะ อืมมะอืมเป็นมัมใช่ไหมก็จะเป็นมัมงะมัมงะมัมงะแบบนี้นะคะ ไปต่อที่เสียงที่สองค่ะ ถ้ามันไม่ใช่มอม้าถ้ามันเป็นนอหนูบ้างล่ะจะออกเสียงว่าอะไร มะ ตัวนอหนูเป็นมันมันมันงะมันงะมันงะแบบนี้ถูกปะจำรูปปากตัวเองไว้นะคะ ไปเสียงที่สามเสียงงองูบ้างค่ะ มังงะมังงะมังงะ เป็นไงบ้างคะ พอออกเป็น3เสียงแล้วเสียงไหนที่เราออกเสียงแล้วรู้สึกว่าเออปากมันไม่ฝืนมากมาย ก็คือเสียงงองูนั่นเองนะคะ อันนี้คือหลักการเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปท่องจำอะไรเลยนะคะ ถ้ามันอยู่กลางพยางค์นะคะ อยู่กลางคำแบบนี้นะคะ ให้ใช้หลักการข้อนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ให้จำอีกอันนึงละกันนะคะ อีกหลักการหนึ่งก็คือถ้ามันเป็นเสียงพยางค์สุดท้ายนะคะ คือไม่มีตัวไหนมาต่อตูดมันนะมันอยู่ตรงสุดท้ายเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยเสียวสันหลังเลยไม่มีใครมาเนี่ยให้ออกเสียงเป็นงองูนะคะ แต่ทุกคนคะทุกอย่างมีข้อยกเว้นค่ะ ถึงเซจะพูดแบบนี้เนาะแต่บางทีบางอารมณ์ญี่ปุ่นก็ออกเสียงแบบเปลี่ยนไปก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เซบอกว่าออกเสียงพยางค์สุดท้ายเป็นงองูใช่ป่ะวันดีคืนดีญี่ปุ่นก็อาจจะออกเสียงเป็นตัวอื่นนอหนูหรือมอม้าแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นกรณีที่เขาต้องการจะเน้นเสียงเน้นพยางค์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่วันนี้ให้จำหลักการ 2 อย่างเมื่อกี้เนาะก็คือข้อที่ 1 ให้ลองออกเสียงทั้ง 3 เสียง แล้วดูซิว่าปากเราเนี่ยมันออกเสียงไหนง่ายกว่า เราก็ยึดเสียงนั้นไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องท่องจำนะคะ แล้วเซจะบอกว่าตัวอึ้นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาแยกไม่ออกค่ะ ว่ามันเป็นงองูมอม้าหรือนอหนู เพราะฉะนั้นพูดไปเถอะค่ะ เขาไม่มีทางที่จะแยกออกแน่ว่าเราพูดผิดนะคะไปลุยกันค่ะ ลองนำหลักการของเซไต่ไปใช้ดูนะคะ ใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาเล่าให้ฟังบ้างเด้อ